<laughs> เป็นหน้ามันใกล้เกินไป แล้วทุกคน วันนี้เราจะมาโชว์หนูแฮมสเตอร์กันนะครับ นี่ บางคนอาจจะไม่เห็นนะ แต่เดี๋ยวเห็นแน่นอน แล้วทุกคนจะเห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเราปรับให้มันใกล้ก่อน ทุกคนเห็นตัวนี้ไหม นี่ตัวเนี้ย ตัวนี้ นี่ แล้วมีอีกหลายตัวเลย แต่ต้องหาก่อน
น่าจะขับมาด้วยความเร็วประมาณ
นี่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  เดี๋ยวเราเอาออกมาให้ดูแป๊บนึง
มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คำนวณด้วยวิธีใหม่ ใช้คำว่าวิธีใหม่ กลายเป็นว่าความเร็วของรถในตอนนั้นจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเก้าจุดสองสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้มีนายสามารถราชพลสุข รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เขาบอกว่าเขาเชี่ยวชาญเรื่องของการคำนวณความเร็วรถ เขาบอกว่านายออสศรีอยุธยาน่าจะขับรถความเร็วไม่ต่ำกว่า
ไม่รู้
หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงในวันเกิดเหตุค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพาไปที่อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ คนในพื้นที่บอกว่าช่วงเวลาเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาอยู่กันไม่ได้เขาหวาดผวามากมีผู้ชายคนนึงนะคะ ถือมีดถือขวานเดินรอบหมู่บ้าน ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเดินถืออาวุธเดินวนอยู่แบบนั้นค่ะ
นี่ได้มาสองตัวนะครับ ตัวนี้เนี่ยชื่อตัวตัวตัวนี้ชื่อสุนัขเป็นตัวผู้ ตัวนี้เป็นตัวเมีย ชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวยังไม่รู้อย่าเพราะว่ามันมีอยู่สองไซส์คืออีกตัวหนึ่งเป็นไซส์เล็ก อีกตัวนึงเป็นไซส์ใหญ่ เราให้ตัวนั้นมาก่อน เดี๋ยวนะ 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 มันเอาไม่ได้แป๊บนึงนะทุกคน นี่แล้ว หมดกระต่ายเฉยๆ ทุกคน ดูเหมือนว่าตัวเมียมันไม่ออกมา ตัวเมียมันไม่ออกมา